สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการเพิ่ม Bitkub Chain Mainnet นะครับบน metamask นั่นเองนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับไม่น่าจะถึงนาทีก็เสร็จแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามากดที่ metamask ก่อนนะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยนะครับมาเลือกที่ตรงกลางนะครับมันจะมี Network ให้เราเลือกนะครับก็เดิมทีที่เราที่เราเพิ่มมาเนี่ยก็จะมีพวก Ethereum Mainnet Binance Smart Chain พวกนี้ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้เราจะเพิ่ม Bitkub Chain เข้ามานะครับเราก็มากดที่ Add Network ตัวนี้ นะครับ อ่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะมีข้อมูลให้เรากรอกนะครับเป็นพวก Network Name นะครับ อาร์ พี ซี ยู อาร์ แอล นะครับ Chain ไอ ดี แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอทำแบบนี้ก่อนอ่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในเว็บไซต์ Bitkub Chain หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์หรือว่าเว็บตัวนี้เนี่ยไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับก็จะเจอกับในหน้านี้นะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนมาที่หัวข้อที่สามนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับก็จะมีข้อมูลนะครับพวก name แล้วก็ ยู อาร์ แอล พวกนี้มีทั้งหมดเลยนะครับเราสามารถ copy ข้อมูลเหล่านี้ นะครับมาวางในช่องตามที่เป็นหัวข้อได้เลยนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น network name ใช่ไหมครับ copy มาแล้วก็เอามาวางนะครับ อาร์ พี ซี ยู อาร์ แอล นะครับก็ copy แล้วก็เอามาวาง Chain ไอ ดี นะครับเก้าสิบหกแล้วก็สัญลักษณ์นะครับก็พิมพ์เหรียญครับไป แล้วก็ Block Explorer ตรงนี้นะครับ Copy มาแล้วก็มาวางนะครับตัวนี้เนี่ยเตือนนิดนึงนะครับระวังอย่าให้มีช่องว่างนะครับถ้าเกิดว่ามีช่องว่างเนี่ยมันจะเขียนว่า invalid ก็คือว่าหาไม่เจอนะครับให้เราลบช่องว่างทิ้งให้หมดอ่ะนะครับก็เมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับตามตามเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็กดที่ save แค่นี้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับในตัวของ อ่า metamask นะครับมันก็จะมี เครือข่ายนะครับหรือว่า Network Bitkub Chain ขึ้นมาแล้วนะครับเดิมทีผมมี Ethereum แล้วก็ Binance นะครับตอนนี้เนี่ยมี Bitkub Chain Mainnet ขึ้นมาแล้วนะครับก็ลองกดเข้ามานะฮะก็จะมีพวกเหรียญคงเหรียญครับต่างๆนะครับขึ้นมาตามนี้นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับจะทำได้ทุกคนเนาะนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ